กินสลัดกันไปเลยนะคะ ทั้ง สาม มื้อติดต่อกันไปทั้งหมด ห้า วันเช้ากลางวันเย็นสลัดสลัดสลัด ปริมาณพุงของพิมตอนนี้ แล้วก็น้ำหนักของพิมตอนนี้จะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ ปีใหม่ปีนี้พิมจะลดน้ำหนักกันอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เรากินตัวแตกคือตอนนี้ตันมากสังเกตได้จากคลิปรัวๆคลิปกินคลิปเที่ยวของพิมปีใหม่อ่ะคือออกไปนู่นออกไปนี่บ่อยใช่ปะเพื่อนพ่อแม่พี่น้องลากไปกินนู่นนี่นั่นนู่นแบบเยอะมากเราก็เลยมีความตั้งมั่นสัญญากับตัวเองว่าเราจะมากินคลีนกันอีกรอบนึงนะคะสิ่งที่ตั้งใจว่าคลิปนี้พิมจะทำให้ได้นะคะ ก็คือพิมจะกินผัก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 จะกินสลัดกันไปเลยนะคะ ทั้งสามมื้อก็คือเช้ากลางวันเย็นจะเป็นสลัดสลัดสลัดมีของว่างนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยจริงๆคิดว่าจะทำอย่างเงี้ยติดต่อกันไปทั้งหมด ห้า วันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาสังเกตกันดูว่ากินผักเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนไปยังไง กินผักเยอะๆมันดีจริงไหมมันจะช่วยอะไรกับร่างกายของพิมพ์บ้างนะคะ ความตั้งใจของพิมพ์ในคลิปเนี้ยก็คือมาแรงมากจริงๆนะ <laughs> เพราะว่าคลิปที่แล้วแล้วอ่ะเวลาที่เราชอบทำลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะชอบตะบะแตกแต่ว่าคลิปเนี้ยพิมพ์สัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่แตกนะคะ ต้องทำให้ได้พิมก็เลยสั่งคอร์สอาหารมาดักตัวเองรอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามมื้อห้าวันทุกคน อืม ก็พิมพ์ได้สั่งเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินเสียเงินเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราก็ต้องกินแล้วนะ ในคลิปนี้พิมพ์สั่งจากร้าน Glean Salad เผื่อเพื่อนๆจะไปสั่งตามกัน แต่ว่าก่อนไปสั่งก็ดูคลิปพิมพ์ก่อนเดี๋ยวพิมพ์รีวิวให้ดูว่ารสชาติมันจะกินง่ายมันจะอร่อยไหมนะคะ คลิปก่อนๆหน้านี้คือมีคนทักเข้ามาถามพิมพ์แบบเยอะมากเลยนะว่าพิมพ์อะ
สั่งอาหารคลีนมาจากไหน สั่งข้าวกล่องมาจากไหน
แต่ว่า <laughs> พูดตรงๆว่าบางร้านนะก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเพราะว่าอาจจะมีพิมพ์ที่กินได้คนเดียว <laughs> รสชาติมันค่อนข้างจะแบบเออ advance อะบางร้านนะ คลิปเนี่ยตั้งใจว่าจะอัปเดตทุกมื้อเลย เดี๋ยวพิมพ์มารีวิวรสชาติให้ดูก่อน ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะคะ เราจะมาบันทึกไว้ก่อนดีกว่าว่าวันเนี้ยก่อนที่พิมจะเริ่มกินผักอะพิมพ์พุงเป็นยังไงแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงดูว่าผักน้องผักน้องผักเนี่ยจะทำให้พุงพิมหายไปจริงๆไหมแล้วก็จะลดไหมนะคะ น้ำหนักเนี่ยจะลดไหม ลดได้หรือยัง ไปเริ่มกันเลยเริ่มกันเลยฮัลโหลและตอนนี้นะคะพิมก็ได้สั่งอาหารมาแล้ว เยอะปะที่พิมสั่งนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็น แล้วก็มีของว่างมาให้กำลังใจตัวเอง เดี๋ยวเราจะทำอะไร อ๋อ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าว่าวันนี้พิมจะได้กินอะไร มื้อเช้าวันนี้ของเราจะเป็นสลัดผลไม้ซอสส้มนะคะ ผลไม้น่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินมื้อเช้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมจะขึ้นแคลของทุกอย่าง ขึ้นแคล เอาแล้วทุกคนตอนนี้นะคะ เที่ยงแล้วพิมมาพร้อมกับสลัด แค่สลัดโซบะเย็นที่น้ำสลัดจะ เป็นแบบใสๆแบบนี้ เขาบอกว่ามันเป็นน้ำดาชิกลิ่นคล้ายๆแบบน้ำซุปราเมงน้ำแบบน้ำปลาโอแห้งอะไรเงี้ยก็จะมีเส้นโซบะเย็นนะคะแล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆ มาลองชิมกัน อร่อยมากเลยอ่ะ อืมคือว่าพิมเป็นคนแบบชอบบักวีต พอมันเป็นบักวีตก็อร่อย ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้วนะคะ เป็นเวลาหิว ไม่ได้หิวหรอก อยากกิน อยากกินจุกจิกวันนี้พิมจะให้รางวัลตัวเอง หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นรสพีช
ของหยกยังไม่ได้ กูเขียนมากเมื่อวานพิมพ์เอ้ยจะกินข้าวอะไร
ตอนนี้นะคะพิมก็ถึงคอนโดแล้ว เดี๋ยวเราจะมากินมื้อเย็นของเรากัน พร้อมมาก เมนูวันนี้ของเราอยู่ข้างหน้าเราแล้ว คือสลัดหมูชาบูนะคะ น่ากินมากมากมาก ให้ดู กริ๊ง อยากจะบอกว่ามันหอมแบบหอมมาก หอมหอมหมูอ่ะ หอมหมูราเมงอ่ะ หอมมาก เดี๋ยวเราจะมากินไปรีวิวไปแล้วกันนะคะ อาหารที่พิมสั่งมาคือแต่ละมื้อพอชั่นใหญ่มาก ก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นการทรมานร่างกายของพิมขนาดนั้นนะ ให้ดูเทียบกับหมู มันแค่จะมีความอยากแบบอยากกินจุ๊บอยากกินจิ๊บอยากกินจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย หมูนะคะ หมู หมู ฮัลโหลทุกคนอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้พิมรู้สึกมึนๆงงๆ กลัวกลัวโควิด แต่ว่าเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่า กินข้าวเช้ากันนะคะ เมนูของพิมวันนี้คือสลัดพิซซ่า พิมแบบไม่ได้กินพิซซ่ามานานมากแล้วอะเพราะว่ากลัวอ้วน ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เขามีเมนูนี้มาเดี๋ยวพิมให้ดู มันน่ากินมากๆเลยอะทุกคนพิมล้างมือแล้วนะคะ อร่อยมาก ซอสเขามันเป็น feel แบบเหมือนกินพิซซ่าเลยอะ อ่ะขึ้นแคล <laughs> ฮัลโหลตอนกลางวันของเรามาแล้วพิมกำลังจะไปกินสลัดแกงกะหรี่เดี๋ยวไปดูหน้าตากันเลย ปิ้งให้มือ ปิ้ง ปิ้งกลับมาขึ้นรูปเดี๋ยวให้ดูข้าวกลางวันของพิมเมนูวันนี้ ที่พิมเอาไก่กับไข่ตะเด้ ซึ่งจริงๆแล้วทางร้านเขาแบบแยกท็อปปิ้งไว้ให้พิมพิมเอามาใส่ถูกอันหรือเปล่า ก็น่าจะถูกแหละ มันน่ากินมากเลยทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารกลางวันของพิมมื้อที่ วันที่สองขอดม อืม มันจะเป็นซอสแกงกะหรี่นะ อร่อยนะเนี่ยทุกมื้อที่พิมกินมาอร่อยหมดเลยอะสิ่งที่พิมเจออย่างแรกเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงของตัวเองพิมรู้สึกว่ามัน <laughs> มันขับถ่ายคล่องอีกแล้วทุกคน ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเรากินผักไปเยอะแหละ วันนี้นะคะพิมก็พยายามจะกินโปรตีนให้มากขึ้นเพราะรู้สึกว่าร่างกายพิมมันต้องการโปรตีนแหละ เนี่ยมื้อเนี้ยไก่กับไข่ของพิม ที่ <laughs> พิมเอามาโปะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ ก็น่าจะโปรตีนล้วนๆแหละ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันมื้อเย็นนะ ไม่ใช่มื้อเย็นมื้อเบรก แล้ววันนี้นะคะพิมก็กำลังจะกินสลัดแซลมอนที่ พามชิ้นใหญ่มาก ร้านบอกว่าเป็นแซลมอนนอร์เวย์ค่ะ เป็นแซลมอนอาจิ ข้างนอกมันจะสุกๆ แต่ข้างในมันจะชุ่มๆนิดนึงให้ดู <laughs> กินผม เจอกันวันที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวเช้ากันนะคะ ข้าวเช้าของพิมวันนี้นะคะ เป็นสลัดมันฝรั่ง ที่มีมันฝรั่งแบบเยอะมาก เยอะมากๆ อุ้ย ขออนุญาตเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยพิมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ <laughs> ถ้าเทียบกับมื้ออื่นๆก็น่าจะแคลสูงอยู่นะ แต่ว่าเราจะมากินกันตอนเช้านะคะ มันจะได้ burn burn ออกไป ถ้ากินหมดนี่น่าจะแบบอิ่ม อิ่มยันเที่ยง อิ่มยันเย็นอะสลัดต้มยำกุ้ง น่ากินไหม อยากกินแล้ว นี่เป็นคนชอบกินกุ้ง แล้วพิมเจอกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้พิมให้ดูกุ้ง มีเห็ด มีฟักทอง มีผัก ชอบกินกุ้ง กินเห็ด กินฟักทอง กินผัก น้ำสลัดก็คือเป็นต้มยำกุ้งแบบต้มยำกุ้งมันเข้มข้นมากเลยอะดูดิ เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่ามื้อนี้จะแคลไม่สูงมาก เราน่าจะโดนกับสลัดมันฝรั่งตอนเช้าไปแล้ว
เอาจริงๆตอนนี้มันยังอิ่มอยู่เลย อิ่มจากอีมันฝรั่งนั่นแหละ
บ๊ายบาย โยเกิร์ต มีเม็ดเจียแล้วก็มีกราโนล่า และวันนี้นะคะก็เป็นโซบะเย็นเหมือนเดิม อร่อยแบบมาก มากแบบมาก มากมาก
อืม
ฮัลโหลทุกคนตอนกลางวันนะคะพิมจะกินสลัดต้มยำกุ้งเหมือนเดิม นี่ก็เป็นการกินสลัดมื้อสุดท้ายของพิมข้าวเย็นวันนี้นะคะ เราจะมากินสลัดหมูชาบูที่เราเคยกินไปแล้วรอบหนึ่งหมูอันนี้อร่อยมาก แล้วก็หอมเหมือนเดิม กินข้าวกันนะคะ อนุญาตก่อน
แย่งได้ปะ
ก็ได้ เดี๋ยวเราจะลดแคลลงไปสิบแคล ฮัลโหลทุกคนและนี่นะคะห้าวันที่พิมได้กินสลัดไปทุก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 มื้อนะคะ ก็คือกินสลัดไปเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะ แต่ละวันก็จะมีของว่างให้ตัวเองโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยเป็นกำลังใจของพิมเอาจริงๆสารภาพว่ามีแอบหลุดบ้างแบบน้ำหวานหนึ่งอึครัวซองสองคำอะไรเงี้ย มารีวิวกันว่าพิมรู้สึกยังไงบ้างจริงๆแล้วการทำคลิปอันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ทรมานมากนะแล้วก็จริงๆคือมันดีเลยอาจจะเป็นเพราะว่าคอร์สสลัดที่พิมเลือกมาด้วยแหละมันค่อนข้างหลากหลายนะคะอย่างที่ได้เห็นไปมีน้ำสลัดเยอะแล้วก็มีท็อปปิ้งแบบนู่นนี่นั่นโน่นมันก็เลยไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบกินผัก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 อย่างเดียวอะก็เลยรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะแบบมันกินง่ายคือในแต่ละมื้อของพิมอะพิมไม่ได้เน้นว่าจะต้องแคลแบบต่ำมากแล้วก็ไม่ได้อดอาหารเลยนะทุกคนพิมอะกินครบสามมื้อนะคะเช้ากลางวันเย็นแต่ว่าพิมพยายามจะ balance ในแต่ละวันให้ทุกๆวันอะได้กินแคลอรี่ประมาณแบบพันต้นๆนะคะพันหนึ่งพันสองประมาณนี้แล้วก็เลือกกินแต่ของดีๆนะคะแล้วก็กินผักเยอะๆโปรตีนบ้างคาร์โบไฮเดรตบ้างเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่าว่าผลที่พิมเห็นได้ชัดๆกับตัวเองอะคือมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเห็นชัดมากๆนะคะคือการขับถ่ายถ่ายคล่องขึ้นเยอะมากๆแต่ละอย่างที่พิมเลือกกินเข้าไปอะคือมันก็มีแต่ผักมีแต่กากใยอะไรอย่างเงี้ยเอาออกมาง่ายถ่ายทุกวันเลยนะคะตอนเช้าบางวันก็จะมีตอนกลางวันกับตอนเย็นด้วยนะก็คือดีมากๆพิมชอบมากแบบฟินมากเลยอะเรื่องต่อไปนะคะก็คือผิวของพิมพิมรู้สึกว่า ไม่นับสิวเมนนะพิมไม่ได้กินอะไรอย่างอื่นเลยแบบจุกจิกอะไรอย่างงี้ใช่ปะพิมก็เลยพยายามจะกินน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะทำให้ตัวเองอิ่มแล้วพอพิมกินทั้งผักกินทั้งน้ำอ่ะรู้สึกว่าพอมันบวกกันแล้วอ่ะทำให้ผิวของพิมอ่ะตื่นมาตอนเช้าอ่ะแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่ามันแต่งหน้าง่ายขึ้นจริงๆไม่ต้องทาครีมไม่ต้องทาอะไรเยอะขนาดนั้นชุ่มชื้นอยู่ในตัว อืมพิมรู้สึกว่ามันมันดีนะคะอ๋อแล้วเวลาตื่นมาตอนเช้าอะมันเบาพุงมากๆเลยนะคะพอขี้ออกจูดปั๊บเบามากๆเลยเรื่องสุดท้ายนะคะน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากจะรู้นะคะก็คือเอ่อปริมาณพุงของพิมตอนนี้แล้วก็น้ำหนักของพิมตอนนี้นะคะว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างไปดูกันเลยขอสลับมือไปดูกันเลย กลับมาเจอกันกับพิมอีกรอบแล้วนะคะพิมลืมบอกไปว่าร้านนี้ที่พิมกินอ่ะชื่อว่าร้าน Glean Salad นะคะทุกคนถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่พิมแนะนำแนะนำเลยพิมสั่งไปคอร์สแบบห้าวันประมาณ สองพันสี่ร้อย เขามาส่งสองรอบนะแบ่งส่งสามวันกับสองวันเคยมีเพื่อนๆมาถามพิมอยู่ต่างจังหวัดอะอาหารกล่องร้านอาหารคลีนที่พิมเคยกินกินมาคือมันจะไม่ส่งใช่ไหมคะแต่ว่าร้านเนี้ยส่งนะคะทุกคนพิมรู้สึกว่า
เราไม่เหมือนมาทำ challenge กินผักแล้วอะ <laughs> เราเหมือนมาขายของมากกว่า
ถ้าสมมติร้านอาหารคลีนร้านไหนดูคลิปนี้พิมอยู่ก็จ้างได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปสั่งตามก็ไปบอกเขาหน่อยนะคะตามมาจาก Pimdaopluto ค่ะสปอนเซอร์ให้พิมสักคอนะคะ รู้สึกว่า ร้านเขาขายเค้กด้วย <laughs> เดี๋ยวกำลังจะไปกดสั่งเค้กมาจากร้านเขานะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนเท่านี้ถ้าใครอยากให้พิมมาทำอะไรอีกทำ challenge อะไรอีกนะคะสามารถคอมเมนต์บอกพิมได้ด้านล่างเลยนะยังไงก่อนจากกันนะคะพิมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้พิมด้วยกด subscribe ให้ช่องพิมหน่อยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะเท่านี้บ๊ายบาย หมดเกลี้ยงนะคะ
พี่พิม
ฮะ
ผอมลงปะเนี่ย ปีใหม่ตัวเท่ายักษ์อยู่เลย